เจริญในธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ได้ห่างหายไปนาน เพราะว่า มีภารกิจ แล้วก็ความพร้อมหลายๆด้าน วันนี้จึงได้ <coughs> มีโอกาสได้มาปรารภ ปกิณกะธรรม ธรรมที่จะยังจิตของเราให้สงบ ทำจิตของเราให้เข้มแข็ง เพราะ การฝึกจิต นั้นเป็นหน้าที่ ของกุลบุตร กุลธิดา ผู้ปรารถนา ที่จะ ให้จิตใจของตน นั้นเข้มแข็ง มีสติมีปัญญา รอบรู้ ในกองสังขาร ธรรม ที่มีอุปการะมาก ก็คือสติ สัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ ระลึกเข้าไปรู้ ระลึกเข้าไปเห็น ความจริงอันประเสริฐ สัมปชัญญะ ก็ให้รู้ตัวทั่วพร้อม นี่แหละที่จะเป็น ธรรมที่เป็นอุปการะทั้งหลาย การได้มีสติสัมปชัญญะนั้น เป็นธรรมที่มีอุปการะ ต่อผู้ที่ฝึก ต่อผู้ที่รู้ ต่อผู้ที่เข้าใจ ยิ่งเรามีสติระลึกเห็น ตามความเป็นจริง ที่เป็นสัจธรรมมากเท่าไหร่ เราก็จะไม่เอา ความรู้สึก ที่ตรงกันข้ามกับสัจธรรม ที่เราเรียกว่ามายา จริงโดยสมมุติก็เรียกว่าสมมุติให้มันจริง จริงโดยวิมุตติ มันจริงโดย สัจจะของมัน เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่กำลังเจอวิกฤต อย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นด้าน เศรษฐกิจ ด้าน สติสัมปชัญญะ ด้าน การ ประคองจิตใจของตน ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนด้านไหนก็ตาม ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวตัวพร้อม เราก็จะเข้าใจ เพราะการพัดพราก จากของรักของชอบใจนั้นมันเป็นทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากการพัดพราก ทุกข์ที่เกิดจากการปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ทุกข์เหล่านี้นะ มันเป็นจริง ในจิตใจ ของผู้ที่มีสภาวะแห่งความพัดพราก แห่งความสิ้นหวัง เพราะเหตุอันไปยึด เอาสมมุติสัจจะ นั้นมาเป็นบรรทัดฐาน มาเป็นเป้าหมายหลัก ของชีวิต แต่การดำเนินการและการวิธีการต่างๆที่เราท่านทั้งหลาย จะต้อง หมั่นฝึก หมั่นเรียนรู้ให้เข้าใจ ก็คือ วิมุตติสัจจะ คำว่าวิมุตติก็คือหลุดไปพ้นไป หรือสิ้นไป เมื่อจิตของเรา ได้ฝึก เห็นความหมดไปสิ้นไป ถ้าเราทำใจได้มันก็เป็นวิมุตติ ทำใจไม่ได้ก็เป็นสมมุติ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อเราไม่แตกฉานในสมมุติ หรือมีสภาวะ ทำไม่ถึงสมมุติ วิมุตติก็จะเกิดยาก แต่ถ้าเราทำ ฝึกจิตให้วิมุตติ อยู่ เรื่องสมมุติก็ทำง่าย สตินี่ จึงเป็น ธรรมมีอุปการะ สัมปชัญญะคือรู้ตัว ถ้าเราน้อมจิตน้อมใจของเรา มาดูความจริง ที่มันเกิดขึ้น กับชีวิตของเรา ไม่ว่าสิ่งนั้น จะถูกใจหรือไม่ถูกใจถ้าเป็นสัจธรรมแล้ว เราต้องยอมรับให้ได้ ต้องยกระดับจิตของเราให้เสมอกับธรรมเรียกว่าสมาหิโต คือสมาธิ ถ้าเราไม่ได้ฝึกจิต ของเรา มีสติปัญญาระลึกเห็นตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะถูก สมมุติในครอบงำเอา ความเป็นอิสระอิสโล ทางจิต ก็ยาก พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงให้เรา มองเห็นแบบวิมุตติก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มองอย่างวิมุตติ มองอย่างไร มองด้วยสติปัญญา ถ้าเรามีสติปัญญาเนี่ย ยอมรับความจริง ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีตัวตน ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีทรัพย์สินสลิงคาร อันนี้คือวิมุตติ ทำไมจึงหมดไปสิ้นไปวิมุตติทำไมเป็นอย่างนั้น ก็กฎ ของความจริง ไม่ว่าเราท่านทั้งหลาย จะเป็นหญิงเป็นชาย เป็นสัตว์ในภพน้อย ภพใหญ่ก็ตามจะดิ้นรน ปางตายก็ตามด้วยศักดิ์ศรี ด้วยเกียรติยศชื่อเสียงก็ตาม แต่ถ้าเราทำด้วยความไม่เข้าใจ ทำด้วยความ ไม่เข้าถึง ตัววิมุตตินั้น มันก็จะเป็นวัฏฏะสงสาร ทำไปสุขบ้างทุกข์บ้างคุกเคล้ากันไปมีนรกบ้าง มีสวรรค์บ้างมีพรหมบ้าง มี อสูรบ้าง เพราะมันอยู่ในกรอบของวัฏฏะสงสาร หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามอำนาจของกรรม อำนาจของกรรมคือการกระทำ คำที่พูด ความที่ดำริตรึกคิดไป แต่ถ้าเราโอปนยิโก น้อมเข้ามาให้เห็นตามความเป็นจริง เราจะเห็นว่ารูปไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงของรูปเป็นอย่างไรเล่า มันก็จะ อย่างเช่นสรีรังอันว่าสรีระอันเราทั้งหลายที่ครอบครองอยู่ยึดถืออยู่ มันเป็นของไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงนะเราก็บังคับบัญชามันไม่ได้ เมื่อบังคับบัญชามันไม่ได้ มันก็ไม่มี อะไร ที่จะทำให้เราจะต้องมา มา ยึดถือสิ่งนั้น เช่นรูปของเรา มันมีเหตุให้เกิดมันก็เกิดขึ้น มีเหตุให้ตั้งอยู่มันก็ตั้งอยู่มีเหตุให้ดับไปมันก็ดับไป อย่าง ไปพิจารณา งานของ หนึ่งลูกหยีหรือปอลูกหยี เมื่อวาน ไปส่งไปฌาปนกิจ เพื่อนพ้อง คณะทั้งหลายก็มาร่วมกัน ก็เห็น รูป สัญญา ที่ความจำได้หมายรู้ร่วมกันทั้งหมู่ทั้งคณะทั้ง สามีภรรยา ลูกหลานมารวมกัน ก็มาส่งเขา ไปสู่เชิงตะกอน ลูกแม้แต่อายุยังน้อยพอ ฉุดโถเมื่อวิญญาณออกจากร่างไปก็เหมือนท่อนไม้และท่อนฟืน แต่ความ ตัวสัญญา ความจำได้หมายรู้นะก็มาส่งกันไป นี่คือบ่งบอกให้เห็นความไม่เที่ยงของโลก มันมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าเราจะรักจะหลงจะชังจะเกลียดมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อเป็นเช่นนี้ เราผู้ฝึกตน น้อมรับความจริงเราก็จะไม่ทุกข์เพราะการจากไป ของหนึ่งลูกหยี ยอมรับความจริงแล้วก็ทำใจ เมื่อเราทำใจได้ คุณงามความดีของเขา การเป็นอยู่ร่วมกันของเขา มันก็ยังเป็นสัญญาอยู่ในใจของเรา นั่นแหละคุณงามความดี ความดีไม่ดีของเขา มันก็จะอยู่ในใจของเรา เพราะเหตุดังนี้เอง บุคคลผู้ฝึกตน บุคคลที่ยอมรับความจริงไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นที่ตั้งของความพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม เมื่อมีสัจจะ คือความจริงมันปรากฏขึ้น สรีระที่เคยพูดได้เดินได้พอ ชาพนกิจเสร็จแล้ว ก็กลับกลายเป็นดินน้ำลมไฟ กลับไปสู่สภาพมาตุภูมิเหมือนเดิม นั่นแหละ เราจึงหมั่นพิจารณาอยู่เนืองๆว่า รูปเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราไม่รู้จะยึด เอาไว้ได้อย่างไรเพราะมันเกินเงื่อนไขที่เราจะยึดเอาไว้ ท่านจึงเรียกว่าให้เราปลงหรือทำใจ ฝึกจิตใจให้มีความจริง คนที่มีความจริงยอมรับความจริงอยู่บ่อยๆหรือปุณะปุนังทำให้เป็นนิสังสยังโสให้เป็นนิสัย เป็นอุปนิสัย คุณจะดิ้นรนเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยคุณก็ทำไปเถอะ คุณจะดิ้นรนไปอย่างไรก็ทำไป ถ้าหากว่าการกระทำเหล่านั้นเป็นไปเพื่อ การสั่งสมบุญกุศลสั่งสมบารมี สัญญาความจำได้หมายรู้ภพภูมิของจิตวิญญาณนั้น ก็ย่อมมีอานิสงส์ เช่นพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ ได้รับพยากรณ์จาก พระสัมมาพุทธเจ้าองค์ก่อนแล้วพระองค์ก็ปณิธานแน่วแน่เป็น นิยตโพธิสัตว์มุ่งมั่นเป้าหมายชัดเจนเพื่อสัมโพธิญาณ แม้ว่าจะแลกมาด้วยเลือดเนื้อชีวิต ทรัพย์สินสิริงคารมากน้อยเพียงไหน ท่านก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีอุดมการณ์ที่ ที่เป็นจริง จึงมุ่งมั่นและกระทำด้วยกายกรรมวจีกรรมก็เรียกว่ากายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังปณิติเต ก็มาชำระจิตของตนเองตามวิมุตติเพื่อจะเข้าถึงสมมุติอย่างถ่องแท้ ด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้เอง ท่านทั้งหลาย เมื่อเรา ผู้หนึ่งที่ยังทุกข์ อยู่กับ โลกนี้ สังขารนี้ วิญญาณนี้ รูปนี้นามนี้อยู่ ก็ให้เราหมั่นพิจารณาดูเถิดว่าจิตของเรา มันไปคล้องไปติดไปขัด อยู่ตรงไหน มันไปติดไปคล้องไปขัดอยู่ แล้วมันนำทุกข์ มาย่ำยีเรา เพราะ เราไปยึดเอาของไม่เที่ยง มาเป็นตัวเป็นตน ยึดเอาอารมณ์ที่ไม่เที่ยงเป็นมาเป็นตัวเป็นตน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแหละจึงเป็นเข็มเป็นลูกศรทิ่มแทงจิตใจของเรา เพราะความไม่เที่ยงเปลี่ยนไป รูปเปลี่ยนไปเรารับไม่ได้ นามเปลี่ยนไปสัญญาเปลี่ยนไปเรารับไม่ได้เพราะเราไม่ได้ฝึก ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่า รูปเป็นของไม่เที่ยง เวทนาเป็นของไม่เที่ยง สัญญาเป็นของไม่เที่ยง วิญญาณเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บัณฑิตผู้มีสติปัญญาผู้ฝึกตนอยู่ จึงได้โอปนยิกธรรมน้อมเข้าไปสู่จิตสู่ใจของตนเองว่าพื้นฐานเบสิกของความคิด เขาเรียกว่ากำลังธรรมปฏิรูปังคือปฏิบัติได้แค่ไหนต่อ ทวนได้แค่ไหน โลกนี้มันพร่องอยู่เป็นนิจ ชีวิตที่ยึดโลกเป็นหลักนั้นย่อมเป็นของไม่เที่ยง แต่ถ้าหากชีวิตของเรายึดวิมุตติ เป็นเป้าหมาย ก็จะจางคลายสัญญาจางคลายความไม่เที่ยง ที่มาครอบงำจิตใจของเรา เพราะฉะนั้น เหมือนบุคคลผู้มีความสามารถ ในการใช้หนี้ มีความอุตสาหะวิริยะที่จะให้วิมุตติจากหนี้ได้ก็ต้องอาศัย ความขยันหมั่นเพียร ความขนขวายทุกอย่างที่มี เมื่อเรา หา ด้วยเหตุปัจจัย เอาไปใช้หนี้ความจางคายจากหนี้การลด ลงของหนี้ ก็จะเพิ่ม เพิ่มวิมุตติมากขึ้น ตัว สมมุติก็จะลดลงวิมุตติก็จะเพิ่ม แต่ถ้าหากว่าเรา สร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราให้หมกมุ่นติดขัดอยู่ ในสมมุติ วิมุตติก็จะลดน้อยลง วิมุตติก็จะลดน้อยลง เมื่อเรามาอยู่ในโลกสมมุติอย่างเต็มตัวภาคภูมิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิมุตติก็ ยิ่งมาติดลบในโลกอีกมันก็ยิ่งสร้างภาระ ให้วิมุตติน้อยลงไป ใครที่มีสติมีปัญญาได้ฝึกตนน้อมจิตน้อมใจของตนของตน ให้เรียนรู้ให้เข้าถึง เมื่อเราจะสร้างวิมุตติหรือจะสร้างสมมุติ เขาเรียกว่าอยู่ที่สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพทุกขะอปัจจคุง ถ้าเราสร้าง แนวคิด ตั้งปณิธานชีวิตให้มันชัดเจน ว่าเรา จะสร้างวิมุตติหรือจะสร้างสมมุติ สร้างวิมุตติมากเท่าไหร่ เราก็จะ มีอิสระจากโลกมากขึ้น สร้างสมมุติมากเท่าไหร่ เราก็จะ อยู่ในวัฏสงสารมากขึ้น เพราะนั้นบุคคลจะอยู่ในโลกทั้งสอง จึงฝึกจิตของตนสมาหิโตมีความมุ่ง มุ่งมั่นเสมอกับ วิมุตติคือสัจธรรมยอมรับความจริง แต่ก็อาศัยสมมุติในโลกนี้ทำไปฝึกไป เพื่อจะให้ ได้ชำระอาสวะ กิเลสหรืออาสวะนุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเราในการฝึกอบรมในการฝึกหัดปฏิบัติของตน เราจึงต้องโอปนยิโกน้อมไปสู่จิตของเราดูพื้นฐานของความคิด ดูพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของเรา เป็นไปเพื่อวิมุตติหรือเป็นไปเพื่อสมมุติ บัณฑิตทั้งหลาย ผู้มีสติปัญญา รู้เห็นจริงเห็นชัดในโลกทั้งสองแล้ว จึงเป็นอริยชน คือดำเนินตนอยู่ในวิมุตติ ยกจิตให้เหนือสมมุติ ด้วยการสร้างสมาหิโตฝึกจน ให้เกิดเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ส่วนสรีรังอันว่าสรีระที่เหลืออยู่ชีวิตตังยังสืบอยู่ ก็เห็นสักแต่ว่าเห็นธรรมสักแต่ว่าธรรม ทำไป แต่ไม่เอาตัวตนไปทำเอาสติปัญญาไปทำ ไม่เอาความ มัวหมองความยึดมั่นถือมั่นไปทำเอาแต่วิมุตติไปทำ ทำทำไปมันก็จะเกิดปิติสุขไป ทำด้วยความอิสระไม่มีไม่มีศัตรูอริคือศัตรู แต่ถ้าเราทำไปด้วยสมมุติ ไม่มีวิมุตติเป็นพี่เลี้ยงมันก็จะเป็นการสร้างศัตรูศัตรูภายในก็คือความเห็นผิด ชีวิตก็จะอยู่ด้วยความเป็นทุกข์ แต่เราทำด้วยวิมุตติทำไปด้วยหน้าที่รู้เห็นตามความเป็นจริงนะแต่โดยสมมุติก็ทำหน้าที่ไป ทำหน้าที่ไปเป็นกรรมกงกรรมเกวียนไป เหมือนแม่เลี้ยงเรามาพ่อเลี้ยงเรามาเราก็ต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เป็น เผ่าพงพันธุ์ไป นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องมาสร้างสรรค์งานศิลปะทางจิตวิญญาณของเรา ให้เข้าถึงสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือรู้ตัว เขาเรียกว่า <coughs> ให้เรารู้ตัว ว่าเราทำอะไร กิงกรณาเราทำอะไร แล้วก็เราคิดอะไรแล้วสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดนั้นเป็นอย่างไร ให้เราแตกฉานก็เรียกว่าญาตปริญญามาอย่างรู้ ตีนะปริญญาก็คือให้รอบรู้ ปหานะปริญญาก็ให้เราได้ตัด ตัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัวนะ เป็น เครื่องอยู่ ของบัณฑิตชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็ ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้ยินได้ฟัง ปกิณกะธรรม ธรรมอันยัง ธรรมที่มีอุปการะมากคือสติก็คือความระลึก ได้ว่ารูปสรีระสังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บุคคลผู้เห็นตามความเป็นจริง จึงเป็นผู้ที่ มีสติแล้วแลอยู่ สัมปชัญญะให้รู้ตัว ในตัวสมมุติ ว่าเราทำอะไร ทำเพื่ออะไรเป้าหมายเพื่อการสั่งสม วิมุตติ ให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็ขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ